สวัสดีครับทุกท่านที่รับชมช่องเขาใหญ่ Channel อยู่นะครับ นี่เราก็มาเขื่อนป่าสักนะมาดูบ้านที่เราดูแลอยู่นะ นี่ครับ ปั๊มเสียนะฮะต้องเปลี่ยนนะ ต้องเปลี่ยนเดี๋ยวแกก็จะมาแล้ว เดี๋ยวลองดู เงียบสนิทนะ เงียบสนิท น่าจะไหม้ไปแล้วนะ ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวไปให้ช่างเขาดูนะ ซ่อมได้ก็ซ่อมซ่อมไม่ได้ก็เป็นอะไรนะ เป็นอะไรไว้แต่พวกนี้จะไม่ซ่อมแล้วนะ อันนี้ก็อายุอายุก็เกือบสิบปีแล้วนะฮะเนี่ย นี่นะฮะเกือบสิบปีแล้วทนทาน คุ้มแล้ว นะ เอออ่ะ นี่นี่มากับอัด อันนี้มาจากโอ่งนะอันนี้น้ำเข้านะด้านนี้น้ำเข้า อันนี้น้ำออกออกอัดเข้าไปในเครื่องกรอง อ่าแล้วก็อัดเข้าบ้านเลยนะ เข้าบ้านนะบ้าน นู่นนะอ่าเข้าบ้านไปเลย นะไม่มีเก็บถังนะบางคนก็จะมีอัด อ่ากองเสร็จก็ไปเก็บในถังแล้วก็ดูดในถังเข้าบ้านนะ อันนี้ไม่ใช่นะ คือดูดจากถังปุ๊บก็เข้าเครื่องเลย อัด เสร็จก็จ่ายเข้าบ้านเลยนะจ่ายเข้าบ้านเลย เดี๋ยวผมจะจะตัดนะ จะทำเป็นสองคลิปนะฮะ ตัดออก แล้วก็ติดตั้งอีกคลิปหนึ่งนะ นี่ตัดออกนะ เออ ไกลๆหน่อยนะ โอเคนะ อะไรก็ได้แค่สองนาที ยังไง เออ มันได้กดละ อืม นี่นะครับ อันนี้คือตัดออกหมดแล้วนะ เดี๋ยวผมจะล้างก่อนนะล้างตรงนี้ก่อน นี่เครื่องกรองอันนี้ตัดออกมาแล้ว เดี๋ยวไปซื้อของมา เราดูว่ากี่วัตต์นะ ตัวนี้กี่วัตต์ไม่รู้แล้วก็ ซื้อมาก็จะมาติดตั้งเลยนะครับวันนี้ นี่นะครับ ดูวัตต์กันนะ นี่ได้เครื่องเขาทุนแรงนะ มีไหมมีบอกไหมตรงนี้ ไม่บอกนะ นี่แหละ ไม่บอก จะบอกตรงไหนล่ะ เขาบอกตรงไหน ตรงนี้หรือเปล่า ไม่มีบอก นี่หรือเปล่า ไม่มีบอก อ่ะเขาดูตรงไหนล่ะ ดูตรงไหนล่ะ อยู่ไหนนู่นเปล่า เอ แอล หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยวัตต์นะตัวนี้ เออ หนึ่งร้อยวัตต์เองเหรอ อืม ทำไมอย่างนั้นนะ หนึ่งร้อยวัตต์เองตัวนี้ เออ น้อยไปนะ อย่างน้อยๆต้องร้อยห้าสิบวัตต์หรือสองร้อยวัตต์นะ โอเคนะครับเดี๋ยวผมไปดูราคานะสเปคผมน่าจะเอาสักสองร้อยวัตต์นะพอดี สามห้อง เครื่องทำน้ำอุ่น สองร้อยวัตต์ดีกว่านะ เอาละครับสำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ